เอาเรามาลุยข้อที่ แปดสิบสี่ ครับผม อ่ะ แปดสิบสี่ บอกว่า จากรูป เอ บี มีรัศมียาว เจ็ด และ สี่ ตามลำดับ อ่ะ ก็คืออะไรตัวนี้ ซูมเข้าไปเนาะ ไอ้วงกลมใหญ่คือ A ถูกป่ะ ก็คือ เจ็ด B คือ สี่ โอเค วงกลมนี้สัมผัสกันถ้า M A X M A X อ่ะ ตรงนี้ เก้าสิบ มุมฉากเนาะ แล้วก็ Z B N อ่ะ Z B N อ่ะ ตัวนี้เป็นมุมฉาก ความยาวรอบรูปของ X Y Z เท่ากับเท่าไหร่ X Y Z คือตรงไหน X Y Z ตัวนี้ ก็ต้องรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือสามเหลี่ยมอะไรเนี่ย สามเหลี่ยมมุมฉากถูกปะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้รัศมีก็คือ เจ็ด เนาะ ตัวนี้ก็คือ เจ็ด แสดงว่าตัวนี้ก็คือ สี่สิบห้า องศา เห็นปะ ตัวนี้ก็คือ สี่สิบห้า องศา แสดงว่าตัวนี้ เจ็ด เจ็ด ตัวนี้ต้องเป็น เจ็ด รูทสอง ทันที โอเคปะ โอเคปะ เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็น สี่ ตัวนี้เป็น สี่ ตัวนี้เป็น สี่ แสดงว่าตัวนี้ก็คือ สี่ รูทสอง เคลียร์ปะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาคืออะไรเนี่ย ไอความยาวด้านนอนเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะเนี่ย ตัวนี้ เจ็ด ตัวนี้ เจ็ด เป็น สิบ เท่าไหร่ สิบสี่ ตรงนี้อีก แปด สิบสี่ บวก แปด แสดงว่าเราได้มาตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสอง ปึ้ง ปึ้ง ตรงนี้ถูกปะ เออ แล้วหาไงต่อ เราต้องการความยาวรอบรูป x y z ตรงนี้ จบไหม จบปะ จบปะ ตัวนี้ สี่สิบห้า ตัวนี้ สี่สิบห้า อยู่นะ พี่ซูมเข้าไป ตรงนี้ สี่สิบห้า แสดงว่าตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเมื่อกี้ ตัวนี้ตรงข้ามมุมฉากถูกปะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ถูกปะ แสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้เป็นไงครับ จบปะ จบแล้ว จบแล้ว เพราะว่าอะไร ถ้าพี่พี่ว่าบอกว่าตรงนี้เป็น A หรือหรือใครจะไปไล่รูปก็ได้นะ ไม่ว่ากัน อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูทั้งสองแบบแล้วกัน ถ้าพี่เบิร์ดบอกว่าตัวนี้เป็น A ตัวนี้ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วตรงข้ามมุมฉากก็จะได้เป็นอะไร A รูทสอง เท่ากับ ยี่สิบสอง เอารูทสองคูณตลอดสองข้าง พี่เบิร์ดก็เอารูทสองคูณสองข้าง แสดงว่าเอารูทสองคูณ มันก็จะได้ A คูณสองกับ ยี่สิบสอง รูทสอง เพราะฉะนั้น A เดียวเนี่ยก็จะได้เป็น สิบเอ็ด รูทสอง ถูกปะ เมื่อ A เป็น สิบเอ็ด รูทสอง ถูกปะ เขาอยากได้ไอตัวเส้นรอบรูป แสดงว่าตรงนี้ก็คือ A ตัวนี้ก็คือ A แสดงว่ารวมกันก็คือ สอง เอ มันก็จะได้ สอง เอ บวก ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูป ความยาว รอบลูกเท่ากับ สอง เอ บวกด้วย ยี่สิบสอง ก็ a คือตัวนี้ เอา สอง คูณเข้าไปก็จะเป็น ยี่สิบสอง รูทสอง ยี่สิบสอง ก็จบครับ ตอบข้อหนึ่ง โอเคป่ะ โอเคป่ะ จบแล้ว ไม่ยาก เห็นป่ะ ง่ายนิดเดียว โอเค หรือบางคนบอกว่า เอาพี่ เรา เราแปลงรูปได้ไหม แปลงรูปก็บอกว่า ก็พอทำได้ นี่ไง มองออกไหม เจ็ด เจ็ด แสดงว่าตัวนี้เป็น เจ็ด รูทสอง ตัวนี้ก็เป็น เจ็ด รูทสอง เห็นปะ ง่ายเข้าไปอีก เจ็ด รูทสอง กับ สี่ รูทสอง เป็น สิบเอ็ด รูทสอง สิบเอ็ด รูทสอง คูณ สอง ก็จะเป็นเนี่ย ยี่สิบสอง รูทสอง แล้วก็บวก ยี่สิบสอง เห็นปะ ถ้ามองออกถูกปะ นิดเดียว ตัวนี้เป็นเนี่ย ปึ๊บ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  ได้หมด อยู่ที่เรามองตรงไหนออก ตอนสอบก็ตรงนั้นแหละ ไม่ยาก ไม่ยาก ก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> นิดเดียว นิดเดียว แปดสิบสี่ ก็เรียบร้อยครับผม จะคิดวิธีไหนได้ทั้งนั้น พยายามทำให้ดูหลายๆแบบ จะได้เอาไปเปรียบเทียบ แล้วก็เอาไปประยุกต์ต่อได้ครับผม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาลุยข้อนี้ต่อ แปดสิบห้า อ่ะ คลิปนี้ แปดสิบสี่ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ